ครับผมกราบสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับผม อันนี้อยู่กับช่องพลายฉางทองอีกแล้วครับ นี่พบกับควันลุกอีกแล้วครับผมวันนี้พามาตัดอ้อยครับผม นี่ครับตอนนี้กำลังมัดครับผม อ้อยของครอบครัวพลายฉางทองนะครับ นี่แม่นะครับผม
สวัสดีค่ะ
เออนะครับ คนกรีดอยู่ทางนู้นนะครับผม
อันนั้นคนคิด
เออนะครับ อันนี้พ่อครับผม
อันนี้พอ
สวัสดีครับ
ครับก็นี่นะครับอ้อยสวยๆครับผมลำ
ก็อ้อยเป็นอ้อยคั้นน้ำเปลือกบาง เป็นอ้อยกรอบนะคะอ่าอ้อยอย่างดีเลยนะคะ
นี่นะครับ อ้อยขันน้ำเปลือกบางนะครับผมเป็นลำลำตรงๆเลยนะครับผม
เป็นอ้อยกรอบ ตรงเลย
นี่นะครับก็
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาจากการไลฟ์ผลไม้ในตอนเย็นนะคะ อ่าซึ่งได้คะแนนมาก็จะมาอยู่ที่
นี่นะครับ
อ่าแปลงอ้อย <laughs> แล้วก็หญ้าเนเปีย
ครับแล้วก็ จะมาซื้ออ้อยนะครับผมซื้ออ้อยซื้ออ้อยซื้อหญ้าซื้อ สับปะรดนะครับผมนะครับนี่ก็จะเป็นอาหารนะครับผม นี่ก็พาพ่อพ่อแม่นะครับ อ่าตอนมาตัดช่วงแรกๆเจอฝนนะครับฝนปล่อยๆนะครับ พอตัด <laughs> ตัดเสร็จกำลังแบกขึ้นนะครับทีนี้เจอแดดนะครับผม นะครับวันนี้ความรู้ก็พามาดูนะครับผมอันนี้แปลงอ้อยเราก็จะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับผม อยู่ฝั่งนี้นะครับผม ก็อ้อยสวยนะครับผม ก็พาพ่อพ่อแม่แม่มาดูนะครับผมนะครับพามาดูมาชมนะครับ อ้อยนะครับผมเอาไปให้ อ่าคือสามารถเอาไปเทาะเปลือกนะครับผมเพาะเปลือก ไล่ได้แล้วเราก็เอาไปให้เขากินเล่นได้นะครับผมนะครับ ก็สวยมากเลยนะครับผมอ้อยนะครับลำยาวนะครับ ลำยาว ก็ลำก็มีคละขนาดนะครับผมคละขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับผม นี่นะครับก็พา พาพ่อพ่อแม่แม่มาดูนะครับผม นะครับ ก็กำลังดีเลยนะครับสำหรับอ้อยนะครับแปลงนี้นะครับผม ครับแล้วก็ส่วนมากเราจะซื้อเหมาแปลงแบบนี้นะครับผมซื้อเหมาแปลงเอานะครับผม ครับเช่นที่เราตัดไปประมาณนี้ก็ อ่าจะกะเวลาว่า อ่า กะว่าเขากินหมดพอดีนะครับแล้วเราก็มาตัดใหม่นะครับผม คือ ไม่ตัดไปแบบไว้นานจนเกินไปนะครับผม นะครับถ้าจริงๆแล้วเราใส่ไปได้อีกครึ่งอีกได้อีกครึ่งคันเลยนะครับผม นะครับแต่ว่าเราเราไม่เอาไปนะครับ <laughs> เอาไปแค่เขาพอกินนะครับผมพอว่ากินหมดประมาณอ่า กี่วันกี่วันนะครับผมที่อ้อยกำลังอร่อยกำลังหวานกำลัง ดีอยู่นะครับผมนะครับไม่ไม่ไม่เอาไว้นานเกินไปนะครับหมดแล้วก็มาตัดใหม่นะครับ นี่นะครับผมก็ พามาดูประมาณนี้ครับพ่อพ่อแม่แม่ครับผมนะควานดุกก็เป็นมือกล้องอีกเช่นเคยครับ อ่า เดี๋ยวจะพาแม่ เดี๋ยวพาแม่มาขอบพระคุณแม่แม่ก่อนนะครับพ่อพ่อแม่แม่ที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่คอยเป็นกำลังใจคอยเมตตามอบคะแนนให้ นะครับครอบครัวพลายฉางทองมาโดยตลอดนะครับผมได้มีคะแนนซื้ออ้อยซื้อหญ้านะครับผม นี่นะครับแม่ ก็จะได้ปิดคลิปเลยนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะที่เมตตาผลไม้นะคะที่ไลฟ์ในตอนเย็นนะคะซึ่งส่วนหนึ่งก็ มาได้เป็นค่าอ้อยค่าหญ้าค่าอาหารต่างๆนะคะของครอบครัวพลายฉางทองนะคะก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ ผู้ใจดีทุกท่านด้วยนะคะครอบครัวพลายฉางทองก็ขอขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผมนะครับก็นี่นะครับวันนี้เจอทั้งฝนทั้งแดดนะครับผมสองรสชาติเลยนะครับก็ฝากพ่อพ่อแม่กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพลายฉางทองด้วยนะครับ
พ่อ
ก็เดี๋ยวพาพ่อพ่อไปพาพ่อก่อนพ่อมาปิดคลิปก่อนเนี่ยคนคิดเข้ารถแล้ว
ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ที่เมตตาน้องครับ ตอนไลฟ์ตอนเย็นนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับผมมาลาไปก่อนครับเจอกันในคลิปต่อไปครับอาจจะไปที่ไหนทำอะไรนะครับผมสวัสดีครับ สวยมากครับผม